วิธีติดตั้งแท่นจับมอเตอร์ไกด์ท้ายเรือคายักนะครับ โดยตัวแท่นเรือคายัก จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นวงกลม 2 อัน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขีดๆ และ ตัวอุปกรณ์ก็จะประกอบด้วยแผ่นเหล็ก 2 ชิ้นนะครับ น็อต 5 ตัวและ ประแจ 1 อันนะครับ เราจะมาเริ่มประกอบกัน วิธีการวางนะครับ เราจะวางโดยการที่ให้ จุดนี้อยู่ด้านหน้าและอยู่ฝั่งซ้าย ตรงนี้จะมีมุมโค้งแค่ทางเดียวนะครับ เราจะให้ตัวนี้ไปอยู่ฝั่งซ้าย วางตามท้ายอย่างนี้เลย หลังจากนั้น ให้เอาแผ่นเหล็กครับมาวางตรงจุด นะครับ มันจะมีจุดอยู่ วางทาบไปเลย หลังจากนั้นเอาน็อตใส่นะครับ 5 จุดดังนี้ 1 2 3 4 5 หลังจากขันยึดแล้วหน้าตาจะเป็นดังนี้นะครับ ฝั่งนี้จะมีน็อต2ตัว อันนี้สามารถไขไปจนสุดได้นะครับ มันจะทำให้ตัวแผ่นเหล็กเนี้ยกดกับตัวคานไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไขให้ดูเฉยๆนะ ฝั่งนี้จะมีน็อต3ตัว ที่คานจะมีรูอยู่นะครับ ขยับนิดนึง เพื่อไม่ให้คานตัวนี้หมุนได้นะครับ จะแน่น มันจะไม่ขยับ โดยที่วงกลมอยู่ด้านหน้านะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้ว ส่วนโค้งจะอยู่ด้านบน นะครับ มันจะทำอย่างนี้ได้ นะครับ ต่อไปเราก็จะประกอบมอเตอร์ไกด์เข้าสู่แท่นจับครับ